สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2562 คุณผู้ชมอยู่กับเรา 2 คน ผมวสวัสดิ์ โอทวีครับ
ค่ะ ดิฉันมาริสาช่อกฐินค่ะ
ครับ สวัสดีพี่บุ๋มนะครับ
ค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วเนาะเพิ่งเจอกันไปเมื่อวานซืนค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็เป็นประจำครับในช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้นะครับ 4:30 ถึง 5 โมงนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการของเรานะครับคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีหลากหลายข้อมูลเลยนะครับ หลากหลายข่าวนะฮะที่สำ
ใช่
คัญนะครับ แต่ว่าบอกช่องทางกันหน่อยดีกว่านะครับ
ใช่
ย้ำเตือนกันอีกรอบหนึ่ง
นิดนึงนะ เข้าไปเลย YouTube
ใช่ครับ
นะ แล้วก็ search เข้าไป Daily News Live -th นะคะ
ครับ
แล้วก็จะเจอกับพวกเราคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ ครับ
ก็ Subscribe กันนิดนึง
Subscribe นะครับ กดไลค์ก็ได้นะครับแล้วก็
<laughs> กดแชร์ก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ถูกต้องครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เรา stream สดในช่วงเวลา 4:30 เนี่ยก็จะแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันสดๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อย่างที่บอกวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ใครที่เป็นคอหวยเนี่ยแหมวันนี้พลาดไม่ได้พี่
นะพลาดไม่ได้คือ เวลาพี่มานั่งอ่านรายการนะมาจัดรายการเจอหวยตลอด
เจอหวยตลอดเหรอพี่
แล้วมันมีความรู้สึกว่าเวลาเราคุยกันเรื่องหวยเนี่ยเราว่ามันก็อยู่บน
ครับ สนุกดีพี่
มันก็สนุกนะ แล้วก็ข้อสำคัญคือว่าเชื่อได้ว่าแฟนๆของเรานะในรายการเนี่ยก็คงจะ
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ เป็นเซียนหวยเป็นคอหวยนะ
ครับ
หรือว่า
มีเลขเด็ดเราก็มาฝากกันด้วยนะ
ใช่หรือว่าเป็นผู้ที่นิยมในการเสี่ยงโชคนะแต่ว่าอันดับ
ใช่ครับ
อื่นใดเลยเนี่ยจะเสี่ยงโชคจะอะไรก็ตามเนี่ยก็ขอเตือนกันนิดนึงนะให้มีสติ
ครับ ถูกต้องเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อย่าใช่อย่าทุ่มเทเรา
ใช่
อย่าไปคิดว่าเราจะหวังรวยทันทีนะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคนนะ
ใช่ครับแหมผมนี่เสี่ยงมาหลายงวดเหลือเกินพี่
<laughs> ค่ะ ใช่ไหม ใช่พี่ก็ไม่มีถูกเลยนะ
ไม่ถูกเลยนะ
แต่ว่าเรื่องนี้น่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่จะเกี่ยวกับเรื่องของโชคหรือเปล่าเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกัน
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นโชคเหมือนกันนะ โชคที่คนซื้อแล้วว่าไม่ต้องจ่ายเงินเกินราคา
ถูกแต่ว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนมันต้องมารอดูเนาะ
ครับ ใช่ครับ วันนี้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขายกคณะไปที่นู่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ทางผู้อำนวยการสำนักงานสลากนะครับ พันตำรวจเอกบุญส่งจันทร์ศรีศรีนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นประธานเลยนะครับ วันนี้แถลงนโยบายการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในภาคเหนือนะ
ค่ะ
ก็มีตัวแทนนะครับผู้จำหน่ายแล้วก็ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งนะครับมารวมกันเนี่ย500 คนจาก 18 จังหวัด
อ่า 18จังหวัดค่ะ
ครับก็ทางสำนักงานสลากนี่ก็ชี้แจงนะครับว่าแนวทางต่างๆนะครับจะต้องทำยังไงบ้างนะครับทั้งเรื่องของสลากรวมชุดแบบคละเลข
ค่ะ อืม
รวมไปถึงนี่ครับเทคโนโลยีใหม่
ใช
การนำแอปพลิเคชันมาใช้ในการพัฒนาระบบในการ
่
ลงทะเบียนต่างๆครับพี่
ใช่ โดยนะคะภายในเดือนกรกฎาคมนี้แหละภายในเร็วๆเนี้ยสำนักงานสลากเนี่ยเขาจะนำแอปพลิเคชัน
ครับ อืม ครับ
อันใหม่นะคะอันนี้เป็นสำหรับคนขายโดยเฉพาะเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นมาเลยกำลังพัฒนาขึ้นมานะคะเพื่อให้บรรดาผู้ค้าผู้ขายพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งหลายแหล่นะคะไม่ว่าจะเป็นรายย่อย
อ่า ครับ อืม ครับ
หรือว่าที่ลงทะเบียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะประมาณ 170,000 คนนะคุณโน้ตรวมไปถึง
ครับ
รายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนแต่ว่าเป็นผู้ขายจริง
ที่มันยังไม่ได้ลง อ่า ครับ
ให้เข้ามาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ
ครับการลงทะเบียนก็ให้มายืนยันสถานะการซื้อขายนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนขายสลากจริงหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่แบบว่าเป็นคนรับโควต้าไปแล้วไปขายต่อ
อ่า
อันนี้ไม่ได้นะครับ
นั่นแหละค่ะ
แล้วก็ ให้มาอัปเดตข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ
ของคนขายเนี่ยให้มันทันสมัยมากขึ้นส่วนคนที่แบบว่า มาคนขายลอตเตอรี่ส่วนใหญ่เราเห็นนะบางทีเป็นผู้พิการก็มีผู้สูงอายุก็มีบางคนไม่ทันเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ เออ
ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าทางสำนักงานสลากเองเขาบอกว่าเขาจะไปให้ผู้ที่มีความรู้
ค่ะ เขาจะส่งคนที่มีความรู้เนี่ยเข้าไปช่วยสอน
มาช่วยด้วย ใช่ครับ
ช่วยบอกนะว่าวิธีการลงทะเบียนทำยังไงนะแล้วก็ทำให้มันถูกต้องทำยังไงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการที่เขาจะให้ลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาย้ำเลยนะว่าทุกคนต้องทำนะแล้วก็ทำตามข้อมูลเนี่ยให้ถูกต้องแจ้งไปเลยว่าที่อยู่บัตรประชาชนพิกัดสถานที่ในการขาย
ครับ อืม ครับ อืม ต้องทำนะ ครับ อืม ครับ อ่า
นะรวมไปถึงข้อมูลต่างๆนะคะที่จะต้องใช้เนื่องจากว่าเขาจะอย่างที่โน้ตบอกเขาจะ
ครับ
recheck
ครับ
นะนำไป recheck ว่า คุณเป็นผู้ขายตัวจริงไหม
อ่าใช่ใช่
นะถ้าคุณแอบอ้างไม่ขายจริง
อืม ครับ
เขาตรวจสอบคือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันตรวจสอบมัน run นะปุ๊บ
ครับ
เห็นความผิด
อืม
นะที่เกิดขึ้นเขาตัดโควต้าคุณทิ้งทันที
ตัดโควต้าทันทีนะฮะแต่ว่าในใครที่แบบว่าแหมขายมาดีตลอดขายไม่เกินราคาทำตัวดี
ใช่ ทำตัวดีนิสัยดี
ขายไม่เกินราคานะครับมีการแจ้งข้อมูลแจ้งอะไรเรียบร้อยเนี่ยเดิมทีเขาได้รับการจองนะครับให้ซื้อจองเนี่ยคนละ5 เล่มก็อาจจะขยายเพิ่มก็ได้
คือใช่ ขยายเพิ่มให้เป็น10เล่ม
อ่าครับ
นะก็เพิ่มอีกเท่าตัวทีเดียวนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ คือเรื่องที่สำนักงานสลากเองพยายามที่จะพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอ่ะเพื่อที่ทำให้การซื้อการขายลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นไปตามระบบระเบียบที่ถูกต้องแล้วก็ข้อสำคัญคือ
อืม ครับ ครับ อืม ถูกต้อง
ราคา
ครับ
อ่ะแม้ว่ามันจะแก้ไม่ได้
อืมอืม
หรือแก้ได้นิดหน่อยนะ
อืมอืมอืม
เขาก็พยายามทำแล้วก็ทำให้มันเอา
ครับ
ไอทีเอาระบบเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วย
อืม ครับ
มันก็จะทำให้การกลั่นกรอง การดูแล การจัดการ
ครับ
มันดีขึ้นนะ
ครับ
ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา
ครับโดยสำนักงานสลากเองเขาบอกว่าเตรียมจะนำข้อมูลของการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับมาประเมินผลร่วมกับข้อมูลจากแอป
ค่ะ
GLO Lottery นะครับที่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะส่งรายละเอียดมาชัดเจนเลยว่าในแต่ละคนนะครับผู้ขายผู้ซื้อหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ในแอปพลิเคชันนี้ผู้ซื้อเขาก็ยังสามารถที่จะ ร้องเรียนได้ด้วยใช่ไหมพี่นะ
ใช่คือปัจจุบันเนี้ยสำนักงานสลากเขาทำระบบแอปพลิเคชันเนี่ยเขาเปิดมาแล้ว1แอป
ครับ
ก็คือแอปพลิเคชันที่โน้ตพูดไปเมื่อกี้คือ
อืม ครับ
GLO Lottery
ครับ
อันเนี้ยเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดโอกาสเป็นช่องทางให้ บรรดาผู้ซื้อนะเฉพาะผู้ซื้อที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ อ่า ครับ
ซื้อขายหัวซื้อลอตเตอรี่แพงโดนเอารัดเอาเปรียบอะไรประมาณนี้แจ้งเข้ามาผ่านทางแอปนี้
อ่า ครับ ครับ
ทางสำนักงานสลากเขาก็จะไปตรวจสอบเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยไปตรวจสอบว่า
อืม ครับ
มีการซื้อขายเกินราคาหรือเปล่าอันนั้นคือเป็นแอปของฝั่งผู้ซื้อ
อืม ครับ
ส่วนแอปใหม่ที่เราเล่าให้ฟังวันนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งผู้ขาย
ครับ อืมอืม
คนที่ขายลอตเตอรี่
จะต้องมาลงทะเบียนกันนะ
ใช่ที่ต้องมาลงทะเบียนเมื่อเขามาลงทะเบียนแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาชนกัน
ครับ อืม อืม
เพื่อตรวจสอบว่า คุณเป็นคนที่ถูกร้องเรียนหรือเปล่า
<laughs> ใช่
ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกร้องเรียนคุณก็ถูกตัดสิทธิ์
ครับ
นะประมาณเนี้ยมันก็จะทำให้ระบบการจัดการดีขึ้น
อืม ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยในการระดมความเห็นเนี่ยที่โน้ตบอกว่ามีประมาณ500คนที่บรรดาผู้ซื้อผู้ขายคนเล่นเนี่ยเขามาคุยกันมารับฟังความคิดเห็นในรูปแบบของการคละเลขการรวมเล่มอะไรต่างๆที่สำนักงานสลากเขาไปชี้แจงเนี่ยส่วนใหญ่เขายังกังวลกันอยู่นะคุณโน้ต
ครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับเรื่องอะไรบ้างครับพี่
เขายังกังวลนี่แหละอย่างที่คุณโน้ตบอกเนี่ยเรื่องแอปเนี่ยเขาใช้ไม่เป็นแล้วจะทำยังไงนะแล้วก็ยังเรียกร้องว่า5เล่มอ่ะมันไม่พอ
<laughs> ใช่ ครับ ไม่พอเออ
ขอเป็น10 เล่มได้ไหมใช่เพราะว่า
เพิ่มสักหน่อยนะ
พี่พูดประจำว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันไม่ใช่สินค้าปกติ
ครับ อืมอืมอืม
แม้จะพิมพ์ออกมาเยอะเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
ใน1เล่มเนี่ย1เล่มใหญ่เล่มเล็กก็ตามอ่ะมันจะมีเลขที่คนต้องการอ่ะไม่กี่เลขเท่านั้นแหละต่อให้มันไม่เรียง001ไปจนถึง000100 ก็ตาม
อืม <laughs> ใช่ ครับ อืม
ต่อให้คละเลขยังไงเนี่ยก็เลขเด็ดในแต่ละงวดมันมีกี่เลขอ่ะใช่ไหม
ครับ นั่นน่ะสิ
คนก็ต้องการเพียงแค่นั้นนะก็เป็นสินค้าพิเศษที่ก็ต้องเกาะติดกันต่อไปว่า
ครับ อืม
จะเป็นอย่างไร จะมีหวยออนไลน์ไหม
ใช่
บนดินมีไหมสุดท้ายแล้ว
ครับ
80 บาทเนี่ยจะทำได้มากน้อยขนาดไหน
ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งแนวทางที่ลองดูนะครับรอระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับน่าจะเห็นผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าย้ำนิดนึงลืมขอโทษโน้ต
ครับ
วันที่15หวยออกนะ
<laughs> ใช่งวดนี้ไม่ได้ออกวันที่16นะ
ค่ะออกวันที่15เพราะวันที่16 เนี่ยตรงกับวันพระใหญ่
วัน ใช่
นะคะแต่เลขอะไรเราคงไม่บอกนะคะเพราะว่าน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า
ครับ วันจันทร์นี้ใช่ไหมพี่
ถูกวันจันทร์ที่ 15วันอาสาฬหบูชาวันที่ 16วันเข้าพรรษาวันที่17 และวันนี้ยังมีเดือนเกิดนะ
อ่า ครับ อืม ครับ อืม
เยอะแยะยังมีวันเกิดของ
อ่า วันมงคล
วันมงคลเยอะแยะมากมายนะทั้งวันมงคลทั้งคนใหญ่คนโตก็ไปหาดูเอาใน
อ่าครับ ครับ ครับ
1-31 นี่แหละอ่ะโอเค
ถูกต้องครับ <laughs> อ้าว
<laughs> ไปเรื่องต่อไปค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่แบบว่ามีคนพูดคุยกันเยอะมากนะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ2รายชาวออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
เข้ามาเที่ยวที่ ประเทศไทยที่ภูเก็ตแล้วก็เขาก็ไปพบแพทย์นะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยท้องร่วงจากการกินผัดไทย
อ่า ใช่
อ่า
ซึ่งผัดไทยเนี่ยเป็น
ครับ
สินค้า
เหมือนอาหารประจำชาติเลยนะพี่นะ
ใช่เป็นอาหารอันดับต้นๆนะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะ
ใช่ อืม
นิยม
ถูกต้อง
อ่า
ครับก็เป็นข่าวใหญ่โตนะฮะในบ้านเราว่าเอ๊ะทำยังไงได้บ้างถึงขั้นว่านายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะครับออกมาพูดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับดูข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ อ่า เข้าไปดูรายละเอียดใช่
ว่าเป็นยังไงนะครับว่าการอ้างว่ามีการติดเชื้อนะครับอะมีบ้าเนี่ยมันเป็นยังไงทำให้เกิดอาการท้องร่วงไป
ค่ะ ใช่
ชี้แจงข้อมูลมาให้ชัดแต่ว่าวันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณยุทธศักดิ์สุภัสสรนะครับก็ได้เล่าถึงสถานการณ์เรื่องนี้ด้วยนะครับบอกว่าททท.ไม่ได้นิ่งนอนใจนะพอเห็นข่าวปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเขาได้มีการต่อสายไปถึงทางสำนักงานซิดนีย์ของททท.นะครับ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อ๋อ สำนักงานทททที่ซิดนีย์อ่ะค่ะ
ใช่ครับเพื่อที่จะไปสอบถามว่าเอ๊ะข้อมูลจริงๆมันเป็นยังไงมีคนมาร้องเรียนมีคนมาสอบถามในประเด็นนี้หรือเปล่าเผื่อบางทีนักท่องเที่ยวครับพี่ว่าเอ๊ะมาเมืองไทยผัดไทยเนี่ยมันเป็นอาหารที่แบบว่าเอ้ยกินแล้วจะมีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อ่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เออกลาย กลายเป็นว่าเป็นอาหารมีพิษอย่างนี้นะก็ต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจค่ะ
แต่ว่า ถูกต้องครับแต่ว่าจากการสอบถามเนี่ยก็ไม่มีใครมา
อืม อ๋อ ก็โล่งอกเนอะอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นอาจจะเผยแพร่เฉพาะในเมืองไทยก็ได้มั้งเนาะก็เลยทำให้กลายเป็นที่
<laughs> โล่งอกหน่อย ถูกต้องใช่ครับ อืม
ตื่นตระหนกกัน
ใช่ ทางผู้ว่าททท.ก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับททท.เองก็เรียกว่า
ค่ะ
ประเมินแล้วว่ายังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับด้านการท่องเที่ยวแต่ว่าข่าวที่ออกเนี่ยมันข่าวออกในบ้านเราซะเยอะนะก็ดูหน่อยการนำเสนอข่าวบาง่ทีนะครับมันอาจจะกระทบได้ก็ช่วยๆดูกันนะครับ
เออ ใช ค่ะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่โน้ตบอกไปแล้วว่าในแง่ของททท.เองอาจจะตามติดเกาะติดอาจจะไม่มีปัญหาบ้าง
อืม ครับ
ไม่มีปัญหามากแต่ในแง่ของกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมคุณโน้ตวันนี้เนี่ยทางด้านนายแพทย์สุขุมใช่ไหมคะกาญจนพิมายเนี่ยพร้อมด้วยผู้บริหารกรมควบคุมโรคนะคะกรมอนามัยเนี่ยแล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ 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 ครับ
ประชุมผ่านทางไกลกันทีเดียวนะ
ใช่ครับ
ผ่านระบบ video conference นะคะเพื่อที่จะระดมไปจนถึงบรรดานายแพทย์สาธารณสุข
ครับ ครับ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะเพื่อที่ร่วมกันหามาตรการที่จะออกระบบความปลอดภัยด้านอาหารอย่างเข้มข้น
อืม ครับ ครับ
นะคะ
ก็ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเข้ามาชี้แจงนะครับในกรณีนี้แล้วก็ยืนยันนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยมีระบบในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยทางด้านอาหารอย่างเข้มข้นนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยจากการเข้าไปตรวจสอบข้อมูลนะครับก็ไม่ได้พบว่ามีรายงานการพบเชื้อปรสิตนะครับอย่างที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เชื้อปรสิตนะ
อ่า
โดยภาพรวมนะคะของประเทศไทยในปี 2561 ก็คือปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มีสถานที่จำหน่ายอาหารผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาหารสะอาด
ครับ
รสชาติอร่อยเนี่ยมากถึง
อืม
85% นะคะและในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีสถานที่จำหน่ายผ่านเกณฑ์มาตรฐานในปี
ครับ อืม
2560 แล้วก็
ครับ
2561 เนี่ยมากถึง 93% และก็ยังเป็นจังหวัดชั้นนำนะคะที่ได้มีแผนการขับเคลื่อนความปลอดภัยทางด้านอาหาร
ครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
นะเรื่องราวดีๆนำมาเสนอกันแล้วเดี๋ยวในเบรกหน้าก็ยังมีเรื่องราวดีๆ
ใช่ ครับ อืม ใช่ครับ
มาคุยกับท่านผู้ชมพร้อมกับมีสกู๊ปที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมติดตามอีกสักครู่เรากลับมาพบกันค่ะ
อืม ถูกต้องครับ
พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทบข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live TH อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทบข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live TH อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้เราก็ขอพาคุณผู้ชมนะครับไปร่วมกันนะครับ
ค่ะ
รับฟังในเรื่องของเทศกาลงานบุญใหญ่
แหมเมื่อกี้พูดกันเรื่องหวย
<laughs>
<laughs> พูดกันเรื่องหวย
ที่หน้าวัดก็มีขายพี่
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดาค่ะของคนไทยนะของค่ะต่อค่ะ
<laughs> ครับ ถูกต้องครับก็ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ก็เข้าสู่ช่วงของเทศกาลบุญใหญ่นะครับ
อืมค่ะ
วันอาสาฬหบูชา และก็วันเข้าพรรษา
ค่ะ
นะครับ หลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ออกมาให้ความเห็นกันนะครับ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ช่วงเทศกาลงานบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอเราไปดูข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
อืม
ว่าไอ้เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการที่จะไปซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องสังฆทาน
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
เครื่องไทยธรรมเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นยังไงบ้างใช่
วันนี้นะครับทางบริษัทแสงแห่งศรัทธานะครับก็เป็นศูนย์รวมจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ อ่า
ก็ออกมาเล่าให้ฟังนะครับถึงบรรยากาศว่าในปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
ค่ะ อืม
นะ
เนาะ
เศรษฐกิจไม่ดีนี่คนบ่นกันเยอะนะพี่
อืมซึมซึมใช่
นะก็ลามไปถึงเรื่องของชุดสังฆภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางคุณสกลแสงมาลีประธานกรรมการบริหารของบริษัทแสงแห่งศรัทธาเนี่ยก็บอกว่าการขายในปีนี้นะครับ
ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ
เงียบ อืม
ไม่เหมือนในอดีตที่คนเนี่ย นิยมมาซื้อถังสังฆทานเครื่องไทยธรรมต่างๆไปถวายที่วัดนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
โดยเชื่อว่าในปีนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินเข้าวัดตัวเปล่าพี่
อู้เดินเข้าวัดตัวเปล่าก็คือไม่ได้ซื้ออะไรไปเลยไปแค่
ใช่ ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไป
ไปเดินทางไปไหว้พระ
เออเดินทางไปไหว้พระแล้วก็
เอามือเปล่าเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะใช้จ่ายจริงก็เนี่ยหยอดเหรียญตามตู้ตามอะไรต่างๆแค่นั้นเองช่วยค่าน้ำค่าไฟ
เออ ค่ะก็คือไม่ได้ซื้อเครื่องสังฆทานเข้าไป
ใช่ครับทำให้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ไม่เหมือนกับทุกๆปีนะครับ
เงียบเหงาค่ะ ค่ะ
ส่งผลให้ตอนนี้นะครับทางร้านเองเนี่ยเขาบอกว่าต้องประคับประคองตัวเองนะครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนบางร้านเนี่ยถ้าเกิดอยู่ไม่ไหวก็ปิดตัวเลยนะพี่
ปิดตัว อืมเนาะ
โอ้โหแบบว่าเป็นสัญญาณที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในบางร้านนะครับที่ยังที่ประคับประคองธุรกิจของตัวเองไปได้นะครับ ก็อาจจะมีการไปเปิดขายสินค้าอื่นควบคู่ไปด้วย
ควบคู่ไปด้วยค่ะ
กลายเป็นร้านขายของชำไปอย่างนี้นะครับเป็นร้านขายเครื่องดื่มขายน้ำอะไรกันไปนะครับ
อืม ก็คือหาธุรกิจมาอื่นมาเสริม
ถูกต้องครับส่วนตัวเลขนะครับ
ค่ะ
บอกตัวเลขก็น่าตกใจว่าในยอดขายของร้านปีนี้เนี่ยลดลงประมาณ
ค่ะ
40-50% เลยโอ้โห
อืม ช่วงที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าแหมยอดขายเนี่ยมันไม่โตแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะหาช่องทางใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการขายผ่านออนไลน์นะครับ
ค่ะ อ่านะ
แล้วก็มีแบบ Delivery ด้วยนะครับ
ใช่ก็ปรับตัวกันไปนะเช่นเดียวกับอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะคะทางด้านคุณวิชัยนะคะโภชนกิจท่านเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะของกระทรวงพาณิชย์อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหน้าที่นะระหว่างที่ใช่เป็นประจำทุกปีที่ว่ากระทรวงพาณิชย์จะต้องออกไป
อืม ครับ ครับ ทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมกระทรวงพาณิชย์
ตรวจสอบนะลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูว่าการจำหน่ายเครื่องสังฆทานหรือว่าชุดไทยธรรมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะอันนี้ก็ลงไปที่ เทสโก้โลตัสนะคะสาขารัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะคะเพื่อไปตรวจสอบว่าคุณทำถูกต้องหรือเปล่าติดฉลากตามกฎหมายของสคบที่พี่พูดไปแล้วเมื่อวานหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ซึ่งจะแล้วก็โดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เขาจะดูเรื่องราคาสินค้าเป็นหลัก
ครับ
โดยจากการตรวจสอบการลงพื้นที่ครั้งนี้พบว่าสินค้าที่มีอยู่เนี่ยที่ทางโลตัสเขาเอาออกมาขายเนี่ย
ครับ
มันเพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน
ครับ อืมอืม
อย่างที่โน้ตเล่าไปแล้วจากฝั่งของผู้ประกอบการนะคะของแสงแห่งศรัทธาที่บอกว่าปีนี้มันซึมมันเงียบมันเหงานะเพราะว่ากำลังซื้อมันไม่มีแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ทางด้านผู้ขายเองเนี่ยนะทางด้านโลตัสเองเขาก็ไม่ได้ปรับราคานะเพราะว่าชุดสังฆทานก็ยังคงอยู่ที่ชุดละ
ครับ
99 ถึง 650 บาทอะไรประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็ดูในรายละเอียดแล้วก็เชื่อว่า
ครับ
เทศกาลบุญปีนี้อาจจะเงียบเหงากันหน่อยแต่เชื่อเถอะคนไทยนะยังไงก็ยังเลื่อมใส
<laughs> ครับ ถูกต้อง
ในพุทธศาสนา
ยังไงก็เข้าวัดกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้อย่างที่เราบอกนะครับว่ามีสกู๊ปดีๆเรื่องหนึ่งนะครับน้องต้อมไปทำมาพี่นะเรื่องนี้น่าสนใจมากก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญบุญเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องของการปิ๊งไอเดีย
ใช่ อ่า อ่า
การที่จะเราจะไปส่งหลีดนะครับในงานศพต่างๆใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นดอกไม้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มีไอเดียใหม่นะครับเป็นเรื่องของการนำหนังสือ
อ่าไปแสดงการเคารพศพอ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะหนังสือแบบเรียนต่างๆมาทำเป็นพวงหรีดอ่ะ
เข้ามาทำเป็นหลีด ถูกต้อง ครับ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามน้องต้อมกันเลยค่ะ
ครับ
หรีดดอกไม้สดที่เราเห็นอยู่เหล่านี้ เมื่อผ่านการใช้งานแล้ว สุดท้ายก็แห้งเหี่ยวและต้องทิ้ง และสุดท้ายก็จะกลายเป็นขยะของวัด จนขณะนี้มีบางวัดไม่รับหรีดดอกไม้สดแล้ว ดังนั้นเพื่อช่วยแก้ปัญหาดังกล่าว ช่วงที่ผ่านมาทางสมาคมผู้จัดพิมพ์ และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย จึงได้มีแนวความคิดจัดทำโครงการหรีดหนังสือขึ้น รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจในวันนี้ เราจึงพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหรีดหนังสือกันค่ะ สำหรับหรีดหนังสือได้จัดทำขึ้น เพื่อให้หลังจากการใช้งานหรีดเสร็จแล้ว สามารถนำหนังสือไปบริจาคให้กับโรงเรียน สถานสงเคราะห์ และมูลนิธิต่างๆ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาขยะ และยังช่วยสร้างการเติบโตให้กับอุตสาหกรรมหนังสือ ส่งเสริมการอ่าน และสถานรับบริจาค มีหนังสือใหม่ๆอ่านเพิ่มมากขึ้น โดยรายละเอียดและขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการนี้ คุณสุชาดา สหัสกุล นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย มีรายละเอียดมาให้เราฟังกันค่ะ
ขยะนะคะคือเราคิดว่าเราอยากลดปริมาณขยะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกระดาษที่เรามาทำหรีดเนี่ยนะคะเป็นกระดาษที่สามารถไปรีไซเคิลได้นะคะจะเห็นว่า เราใช้เป็นกระดาษลูกฟูกนะคะกระดาษลูกฟูกนี้เนี่ย ซาเล้งชอบนะคะเขาก็เอาไปสามารถไปรีไซเคิลได้นะคะสองตัวดอกไม้เนี่ยค่ะเราไม่ได้ใช้ดอกไม้สด เราใช้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะซึ่งดอกไม้ประดิษฐ์นี่ก็ช่วยในเรื่องของชุมชนที่ทำเรื่องของเป็นยางอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องของเกษตรที่ทำเรื่องของยางนะคะเป็นดอกไม้ยางดอกไม้ผ้านะคะก็ช่วยในเรื่องของโอท็อปนะคะในเรื่องของการประดิษฐ์ดอกไม้ขายดอกไม้ประดิษฐ์เหล่านี้หรือดอกไม้นี้เนี่ยรื้อออกก็ไปทำเป็นแจกันได้ ก็ยังเอาไป reuse ใช้ต่อได้นะคะอันนั้นก็จะได้ในเรื่องของ recycle ในเรื่องของ reuse นะคะหนังสือก็ได้ในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน ก็ win-win ทั้งหมดทุกอย่างนะคะคือไม่มีใครได้เสียโอกาสอะไร อีกสำคัญอันหนึงก็คือว่าเรื่องของป้ายค่ะ เราก็จะมีการติดป้ายตรงนี้นะคะ ผู้ให้เนี่ยก็จะมีป้ายชื่อบอกว่าใครเป็นคนให้หลีดตรงนี้นะคะ ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวหนังสืออะค่ะ มันแยกกันใช่ไหมคะมันไม่ได้ไปด้วยกัน เราก็ยังสามารถบอกได้ว่าติดป้ายตรงนี้ที่กล่องนะคะว่า หนังสือนี้เนี่ยมาจากผู้สั่งหลีดคือใครนะคะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นสมาคมผู้จัดพิมพ์ ก็จะมีชื่อสมาคมผู้จัดพิมพ์ติดอยู่ พอเวลากล่องหลีดเนี่ยกล่องหนังสือเนี่ยไปที่ใดก็จะรู้ถึงผู้คนที่ส่งหลีดนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจหรือว่าอย่างน้อยๆก็ทำให้เห็นว่ามีคนส่งหนังสือไปให้ในพื้นที่ขาดแคลนหรือชุมชนที่ต้องการค่ะ ก็จะมีชุดเด็ก เยาวชน วรรณกรรม สารคดีเรื่องแปลนิยายภาพแบบเรียน
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าผู้สั่งหลีดนะคะจะเลือกหนังสือหมวดไหน
อืมค่ะ
ค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็มักจะเลือกหมวดเด็ก นะคะก็แล้วแต่ความนิยมชมชอบว่าอยากจะส่งไปที่ไหนมันอยู่ที่คือถ้ากลุ่มคนรับเนี่ยเป็นมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กหรืออะไรเงี้ยนะคะก็น่าจะเป็นหนังสือเด็ก
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติกลุ่มคนรับเป็นพวกกรมราชทัณฑ์อย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นพวกนิยาย พวกวรรณกรรมอะไรพวกนี้ค่ะสารคดีค่ะ อันนี้คือรายชื่อของผู้รับ ซึ่งอันนี้ใส่ไปทำไมใส่ไปเพื่อให้ คนที่ได้รับหนังสือเนี่ยค่ะ แล้วไม่รู้จะส่งไปที่ไหน ก็ส่งไปตามรายชื่อนี้ โดยการที่กรอก
อืม
หน้ากล่อง ตรงหน้ากล่องนี้เราจะมี เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย
อืม
ให้สามารถกรอกได้นะคะ ก็ส่งไปที่มูลนิธิกระจกเงามูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ส่ง ก็คือเจ้าภาพที่ได้รับหลีดนี้ ได้รับกล่องหนังสือนี้ ทีนี้จุดสำคัญนะคะ คือโครงการนี้ค่ะ เราไปขอการสนับสนุนอนุเคราะห์จากไปรษณีย์ไทยนะคะ ว่าถ้าสมมติมีคนถือกล่องนี้ไปที่สาขาของไปรษณีย์ไทย แล้วมีโลโก้แบบนี้ว่าเป็นหนังสือบริจาคโดยโครงการหลีดหนังสือเขาจะลดราคาพิเศษให้ 50%
สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะต้องสั่งหรีด ก็สามารถสั่งหรีดหนังสือแทนหรีดดอกไม้สดกันได้นะคะ ในวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นสกู๊ปดีๆนะครับจากน้องต้อมนะครับที่ทำมานะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับในเรื่องของการนำหนังสือนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ มาทำเป็นพวงหรีดเนาะ
แล้วก็สามารถที่จะบริจาคได้บุญอีกต่างหากนะครับพี่
ใช่ก็คือนำสามารถนำไปใช้ต่อได้เนาะขณะที่แต่มันก็น่าคิดนะโน้ตถ้าทุกคนหันมาหมดแล้วบรรดาพวกที่ทำดอกไม้จะทำยังไง
ครับ ครับ นะก็ ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับค่อยๆทำกันนะครับ
ค่ะ อืม
มาดูในเรื่องของดัชนีเศรษฐกิจวันนี้บ้างนะครับอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทวันนี้ดอลลาร์สหรัฐนะครับรับซื้อที่30บาท25สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะ ค่ะ
ขายออกที่30บาท38สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะ
ราคาทองคำบ้างนะครับทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ
อืม
20,400 บาท
ค่ะ
ขายออกที่บาทละ 20,500 บาทครับ
ค่ะ
ราคาทองรูปพรรณนะครับรับซื้อที่บาทละ 20,026 บาทนะครับแล้วก็ขายออกที่บาทละ
ค่ะ
20,500 บาทไม่รวมค่ากำเนิดนะครับ
อ่า ส่วนตลาดหุ้น
มาดูดัชนีตลาดหุ้นกันบ้างนะครับวันนี้
<laughs> แหมวันนี้ติดลบมาเชียว
ติดลบเลยนะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดตลาดที่
<laughs> ค่ะ
1,737 จุดนะครับ
ค่ะ
ลดลง 8.86 จุดนะครับด้วยมูลค่าการซื้อขาย
ค่ะ
70,717 ล้านบาทครับ
1,000ปิดที่ 1,731
31 ครับ
อ่ะโอเคมาที่ราคาผักผลไม้เนื้อสัตว์แล้วก็ขายปลีกในตลาดกรุงเทพค่ะแตงกวาค่ะกิโลกรัมละ 22-25 บาทค่ะฟักเขียวนะคะกิโลกรัมละ 12-15 บาทค่ะขนุนทองประเสริฐค่ะกิโลกรัมละ 15-20 บาทค่ะกระท้อนอีล่านะคะอันนี้ไซส์กลางนิดนึง
ครับ
45-50 บาทค่ะปลาทูนึ่งนะ3ตัวเข่ง
ครับ
เข่งละ 20-30 บาทค่ะไข่ไก่เบอร์2ฟองละ3บาท40สตางค์ถึง3บาท50สตางค์ค่ะ
ครับและนี่คือทั้งหมดของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเราได้อีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ